สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะเมื่อนี่ เหตุงานแล้วค่ะ มาเบิง หมาค่ะ มันเข้ามา หมามันเข้ามาร้านเสริมสวยไหมมันเข้ามาเอง <laughs> มันมาเสริมสวยเห็นปะค่ะ มันเข้ามาเองมีไผเอามันออก <laughs> มีไผเอามันออกแล้วมันผู้ใดสิมาซอยผู้ขาเนาะเอาหมาออก บางทีล่ะหมามันอยากมาอันมาเล่นน้ำข้นไหม <laughs> หมามันอยากมาเล่นน้ำข้นไหมเสริมสวยเปิดประตูไว้เนาะค่ะ มันเข้ามาไหมค่ะ มันเข้ามา <laughs> ใครสิมาเอาหมาออกให้ผู้ขาเนาะบัด เอิ้นตำรวจบ่มาเอาหมาออก <laughs> อ่ะมันไปแล้ว มันไปแล้ว มึงที่ล่ะมาบังหมามึงที่ <laughs> หมาอยากเสริมสวย จะมาทำอะไรคะ เสริมสวยเหรอคะ คุณหมา คุณหมาจะมาทำอะไรคะ <laughs> คุณหมาจะสระผมไหมคะ <laughs> คุณหมาน่ารักจังค่ะ <laughs> คุณหมาไม่มีเจ้าของนะคะ หมาตัวนี้ค่ะ มาเองค่ะ เปิดประตูไว้แล้วค่ะ เขามาเองค่ะ จ้างแม่นหมาผู้ใด โอ้ยแต่เล็ตนมันหนาวบ่ค่ะมันเลยเข้ามา ผู้ขาเปิดประตูไว้มันเข้ามาเนาะค่ะร้านเสริมสวยค่ะเฮ็ดงานอยู่ค่ะ มันเข้ามา เฮ็ดจังไดวะจังสิออกวะ มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปเอาขนมมาหล่อมันบ้าจังสิออกมันไปเอาขนมมาหล่อมันก่อน หาขนมมาหล่อหมาก่อน เสริมสวยวันเสาร์ค่ะบ่ค่อยมีคนค่ะมื้อนี้ คนยังบ่มาค่ะ เอามีคนก็มีอยู่ค่ะหลายอยู่ แบตก็สิเบิดเนาะค่ะบ่ได้เสียบแบต เดี๋ยวเอาขนมปังไปหล่อมันมันจะออกบ่ฮะ มองเสียกะเบียละ
Bom dia. Ô, Dal, e os ovos?
Ovo. <laughs> Ovo chegou já. Quarta-feira, você chegou de novo.
Pois é, aqui, porque minha mãe quer um e minha irmã quer um.
É, foi certo. Agora chegou e se fala. Tá? Obrigada. ลูกค้าถามสื่อไข่มันที่ละขายไข่ค่ะอยู่นี่ลูกค้าก็ขายไข่ เอามาเอามาหล่อมันนะค่ะมันจะออกบ่นี่ มาเร็วๆมาโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันจะกัดมา มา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 โอ้มันไปแล้ว <laughs> ว้ายมันมาแล้วมาแล้วโอ้ยมันหล่อหมาไหมหล่อหมาออกจากร้านเนอะเก่งคัก คือเก่งค่ะวะ ผู้ขาเก่งคักไหม อ้าวที่ละมันกินขนมปังเอาขนมปังหล่อมันออกมา ขนมปังหล่อหมาเนี่ยน่ารักเนาะค่ะ โอ้ยหมายังคือเสื่องมันคืออันนั้นสิฮะหมาถนนได้ค่ะ สงสัยมันสิหิวเนาะค่ะมัน ใส่มันสิหิวกินเบิดแล้วโอ้แต่เลือตน จะมาหายมันอีกบ่เนาะซื้อมาหลายอยู่ หายหมากินเบิดซะบ่ฮะ มึงติล่ะ <laughs> เนี่ยอืม อิ่มไหมอ่ะ ไม่อิ่มเหรอ โอ้โอ้ไม่อิ่มเหรอเพิ่นสิเฮ็ดหยังวะ <laughs> ปิดประตูไว้แล้วบ่ค่ะเสริมสวยค่ะ ไปแล้ว โอ้ย ดีคักดีใจ ไล่เอามาเอาจากร้านเสริมสวยได้จังติล่ะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว เอาขนมปังมาหล่อมัน ร้านเสริมสวยเด้อค่ะนี่ผู้ขาหมองผู้ขาอยู่เนาะค่ะหมองเฮ็ดงาน ร้านใหญ่เด้อค่ะมึง นี่คือข้างนอกค่ะบรรยากาศ บรรยากาศนอกร้านค่ะ ข้างนอกค่ะ นอกร้าน เห็นบ่ค่ะ ตอนนี้เช้าเด้อค่ะ เช้าประมาณ Márcia, eu, eu trouxe pão suqueço você. Eu dei que sou um. Dai que sou um agora que sou entra lá dentro na salão. Que sou branquinho lá. Eu entra lá dentro, não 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 quer sair na salão. Aí dá um para que sou. Aí dá um para pão suqueço. Quem quer que ela vem atrás não é pão suqueço, vai. <laughs> ทำเห็นบ่ค่ะมองผู้ขาอยู่ค่ะเห็นบ่ มันก็บ้านคนมันก็ร้านเสริมสวย <laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ